สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับ Krulooktao ในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์กันค่ะ สำหรับหนังสือที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม1ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ นักเรียนเปิดไปที่หน้า 134 นะคะ แบบฝึกหัด 4.5 ความสัมพันธ์ของหน่วยน้ำหนัก ข้อที่ 1 เติมตัวเลขแสดงจำนวน มาดูข้อแรกนะคะกะปิหนัก 1 ขีด เท่ากับกะปิหนักกี่กรัม 1 ขีดนะคะ ก็จะเท่ากับ 100 กรัม เพราะฉะนั้นกะปิหนัก 1 ขีด เท่ากับกะปิหนัก 100 กรัมค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ พริกไทยหนัก 4 ขีด เท่ากับพริกไทยหนักกี่กรัม 1 ขีดนะคะ เท่ากับ 100 กรัม 2 ขีดเท่ากับ 200 กรัม 3 ขีดเท่ากับ 300 กรัม และ 4 ขีดเท่ากับ 400 กรัมค่ะ เพราะฉะนั้นพริกไทยหนัก 4 ขีด เท่ากับพริกไทยหนัก 400 กรัมค่ะ ข้อที่ 3 นะคะมะระหนัก 8 ขีด เท่ากับมะระหนักกี่กรัม 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม 2 ขีดเท่ากับ 200 กรัม 3 ขีดเท่ากับ 300 กรัม 4 ขีดเท่ากับ 400 กรัม 5 ขีดเท่ากับ 500 กรัม 6 ขีดเท่ากับ 600 กรัม 7 ขีดเท่ากับ 700 กรัม 8 ขีดเท่ากับ 800 กรัม เพราะฉะนั้นมะระหนัก 8 ขีด เท่ากับมะระหนัก 800 กรัมค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ แตงกวาหนัก 10 ขีด เท่ากับแตงกวาหนักกี่กรัม 1 ขีดจะเท่ากับ 100 กรัม 2 ขีดเท่ากับ 200 กรัม 3 ขีดเท่ากับ 300 กรัม 4 ขีดเท่ากับ 400 กรัม 5 ขีดเท่ากับ 500 กรัม 6 ขีดเท่ากับ 600 กรัม 7 ขีดเท่ากับ 700 กรัม 8 ขีดเท่ากับ 800 กรัม 9 ขีดเท่ากับ 900 กรัม และ 10 ขีดเท่ากับ 1,000 กรัม เพราะฉะนั้นแตงกวาหนัก 10 ขีด เท่ากับแตงกวาหนัก 1,000 กรัมค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ กุ้งแห้งหนัก 200 กรัม เท่ากับกุ้งแห้งหนักกี่ขีด 100 กรัมนะคะ จะเท่ากับ 1 ขีด 200 กรัม เท่ากับ 2 ขีด เพราะฉะนั้นกุ้งแห้งหนัก 200 กรัม เท่ากับกุ้งแห้งหนัก 2 ขีดค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ ถั่วเขียวหนัก 400 กรัม เท่ากับถั่วเขียวหนักกี่ขีด 100 กรัมนะคะ เท่ากับ 1 ขีด 200 กรัม เท่ากับ 2 ขีด 300 กรัม เท่ากับ 3 ขีด 400 กรัม เท่ากับ 4 ขีด เพราะฉะนั้นถั่วเขียวหนัก 400 กรัม เท่ากับถั่วเขียวหนัก 4 ขีดค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ พริกป่นหนัก 500 กรัม เท่ากับพริกป่นหนักกี่ขีด 100 กรัม เท่ากับ 1 ขีด 200 กรัม เท่ากับ 2 ขีด 300 กรัม เท่ากับ 3 ขีด 400 กรัม เท่ากับ 4 ขีด 500 กรัม เท่ากับ 5 ขีด เพราะฉะนั้นพริกป่นหนัก 500 กรัม เท่ากับพริกป่นหนัก 5 ขีดค่ะ ข้อที่ 8 นะคะ เกลือหนัก 1,000 กรัม เท่ากับเกลือหนักกี่ขีด 100 กรัม เท่ากับ 1 ขีด 200 กรัม เท่ากับ 2 ขีด 300 กรัม เท่ากับ 3 ขีด 400 กรัม เท่ากับ 4 ขีด 500 กรัม เท่ากับ 5 ขีด 600 กรัม เท่ากับ 6 ขีด 700 กรัม เท่ากับ 7 ขีด 800 กรัม เท่ากับ 8 ขีด 900 กรัม เท่ากับ 9 ขีด 1,000 กรัม เท่ากับ 10 ขีด เพราะฉะนั้นเกลือหนัก 1,000 กรัม เท่ากับเกลือหนัก 10 ขีดค่ะ ต่อไปไปดูหน้า 135 นะคะ ข้อที่ 2 เติมตัวเลขแสดงจำนวน ข้อที่ 1 นะคะ กุ้งหนัก 12 ขีด เท่ากับกุ้งหนักกี่กิโลกรัมกี่ขีด 10 ขีดนะคะ เท่ากับ 1 กิโลกรัม เพราะฉะนั้นกุ้งหนัก 12 ขีด ก็จะเท่ากับกุ้งหนัก 1 กิโลกรัมกับอีก 2 ขีดค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ปลาหนัก 15 ขีด เท่ากับปลาหนักกี่กิโลกรัมกี่ขีด 10 ขีดเท่ากับ 1 กิโลกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นปลาหนัก 15 ขีด ก็จะเท่ากับปลาหนัก 1 กิโลกรัมกับอีก 5 ขีดค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ หมึกหนัก 25 ขีด เท่ากับหมึกหนักกี่กิโลกรัมกี่กรัม 10 ขีดนะคะ ก็จะเท่ากับ 1 กิโลกรัม 20 ขีดก็จะเท่ากับ 2 กิโลกรัม เพราะฉะนั้นหมึกหนัก 25 ขีดก็จะเท่ากับหมึกหนัก 2 กิโลกรัมกับอีก 5 ขีดค่ะ แล้วเราก็มาทำ 5 ขีดนะคะให้เป็นกรัม 1 ขีดนะคะก็จะเท่ากับ 100 กรัม 2 ขีดก็จะเท่ากับ 200 กรัม 3 ขีดก็จะเท่ากับ 300 กรัม 4 ขีดก็จะเท่ากับ 400 กรัม และ 5 ขีดก็จะเท่ากับ 500 กรัมค่ะ ก็จะได้หมึกหนัก 2 กิโลกรัม 500 กรัมค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ปูหนัก 32 ขีด เท่ากับปูหนักกี่กิโลกรัม กี่กรัม 10 ขีดนะคะ ก็จะเท่ากับ 1 กิโลกรัม 20 ขีดเท่ากับ 2 กิโลกรัม 30 ขีดเท่ากับ 3 กิโลกรัม เพราะฉะนั้นปูหนัก 32 ขีดก็จะเท่ากับปูหนัก 3 กิโลกรัมกับอีก 2 ขีดค่ะ แล้วเราก็มาทำ2ขีดนะคะให้เป็นกรัม 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม 2 ขีดก็จะเท่ากับ 200 กรัม ก็จะได้ปูหนัก 3 กิโลกรัม 200 กรัมค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ ไก่หนักกี่กิโลกรัมกี่กรัม เท่ากับไก่หนัก 12 ขีดนะคะ 10 ขีดเท่ากับ 1 กิโลกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นไก่หนัก 12 ขีดนะคะ ก็จะเท่ากับ 1 กิโลกรัมกับอีก 2 ขีดค่ะ แล้วเราก็มาทำ2ขีดให้เป็นกรัมนะคะ 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม 2 ขีดเท่ากับ 200 กรัม ก็จะได้ไก่หนัก 12 ขีด เท่ากับไก่หนัก 1 กิโลกรัม 200 กรัมค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ เป็ดหนัก 23 ขีด เท่ากับเป็ดหนักกี่กิโลกรัม กี่กรัม 10 ขีดก็จะเท่ากับ 1 กิโลกรัม 20 ขีดก็จะเท่ากับ 2 กิโลกรัม เพราะฉะนั้นเป็ดหนัก 23 ขีดก็จะเท่ากับเป็ดหนัก 2 กิโลกรัมกับอีก 3 ขีดค่ะ แล้วเราก็มาทำ3ขีดให้เป็นกรัมนะคะ 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม 2 ขีดเท่ากับ 200 กรัม 3 ขีดเท่ากับ 300 กรัม ก็จะได้เป็ดหนัก 2 กิโลกรัม 300 กรัมค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ ปลาทูหนัก 2 กิโลกรัม 500 กรัม เท่ากับปลาทูหนักกี่ขีด 1 กิโลกรัมนะคะ ก็จะเท่ากับ 10 ขีด 2 กิโลกรัมก็จะเท่ากับ 20 ขีด ต่อไปนะคะ 500 กรัมทำให้เป็นขีด 100 กรัมเท่ากับ 1 ขีด 200 กรัมเท่ากับ 2 ขีด 300 กรัมเท่ากับ 3 ขีด 400 กรัมเท่ากับ 4 ขีด 500 กรัมเท่ากับ 5 ขีด 20 ขีด บวก 5 ขีด ก็จะเท่ากับปลาทูหนัก 25 ขีดค่ะ ข้อที่ 8 นะคะ หอยลายหนัก 4 กิโลกรัม 6 ขีด เท่ากับหอยลายหนักกี่ขีด 1 กิโลกรัมนะคะ ก็จะเท่ากับ 10 ขีด 2 กิโลกรัมก็จะเท่ากับ 20 ขีด 3 กิโลกรัมเท่ากับ 30 ขีด 4 กิโลกรัมเท่ากับ 40 ขีด 40 ขีด บวกกับ 6 ขีด ก็จะได้หอยลายหนัก 46 ขีดค่ะ ต่อไปเปิดไปที่หน้า 136 นะคะ ข้อที่ 3 โยงเส้นจับคู่สิ่งของที่มีน้ำหนักเท่ากัน ข้อที่ 1 นะคะ กุ้งหนัก 12 ขีด เราจะแปลงหน่วยขีดให้เป็นกรัมค่ะ 10 ขีดนะคะ ก็จะเท่ากับ 1,000 กรัม และอีก 2 ขีดนะคะ 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม 2 ขีดเท่ากับ 200 กรัม 1,000 กรัม บวกกับ 200 กรัม ก็จะเท่ากับ 1,200 กรัมค่ะ เพราะฉะนั้นกุ้งหนัก 12 ขีด คู่กับแครอทหนัก 1,200 กรัมค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ปูหนัก 1 กิโลกรัม 8 ขีด เราจะแปลงหน่วยกิโลกรัมให้เป็นขีดค่ะ 1 กิโลกรัมนะคะ ก็จะเท่ากับ 10 ขีด บวกกับอีก 8 ขีด ก็จะเท่ากับ 18 ขีด เพราะฉะนั้นปูหนัก 1 กิโลกรัม 8 ขีด คู่กับไก่หนัก 18 ขีดค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ปลาหนัก 2 กิโลกรัม 500 กรัม เราจะแปลงหน่วยกิโลกรัมและกรัมให้เป็นขีดนะคะ มาดู 2 กิโลกรัมก่อนค่ะ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีด 2 กิโลกรัมเท่ากับ 20 ขีด ได้ 20 ขีดแล้วนะคะ ต่อไป 500 กรัม แปลงให้เป็นขีดค่ะ 100 กรัมเท่ากับ 1 ขีด 200 กรัมเท่ากับ 2 ขีด 300 กรัมเท่ากับ 3 ขีด 400 กรัมเท่ากับ 4 ขีด 500 กรัมเท่ากับ 5 ขีด 20 ขีดบวก 5 ขีดก็จะเท่ากับ 25 ขีด เพราะฉะนั้นปลาหนัก 2 กิโลกรัม 500 กรัม ก็จะคู่กับหอมแดงหนัก 25 ขีดค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ หมึกหนัก 32 ขีด เราจะแปลงจากขีดให้เป็นกิโลกรัมนะคะ 10 ขีดเท่ากับ 1 กิโลกรัม 20 ขีดเท่ากับ 2 กิโลกรัม 30 ขีดเท่ากับ 3 กิโลกรัม ก็จะได้หมึกหนัก 3 กิโลกรัมกับอีก 2 ขีดนะคะ เพราะฉะนั้นหมึกหนัก 32 ขีด ก็จะคู่กับส้มหนัก 3 กิโลกรัม 2 ขีดค่ะ